สวัสดีทักทายครับผม วันนี้พามาชมป่าครับพี่น้อง พามาเที่ยวป่าครับผม ผมจะพูดช้าๆ นะครับผม <laughs> พูดเร็วก็เหนื่อยเนาะ เอาตามที่เราถนัดนี่แหละ วันนี้ก็พามาชมป่า ตรงนี้ก็เป็นต้นสัก ต้นพะยูง ต้นยางนาครับผม แล้วก็มีต้นไผ่ด้วย ไผ่ก็มีหน่อหลายรอบแล้ว แม่บ้านก็ตัดไปแบ่งปันครับผม มีทั้งไผ่กิมซุง ไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงยังไม่ออกหน่อนะครับผม ไผ่เลี้ยงยังไม่ออกหน่อ แต่ไผ่หวาน ไผ่กิมซุงนี่ออกไปหลายรอบแล้วนะครับผม แม่บ้านก็ตัดไป โอ้ ออกแล้วนี่ ไผ่เลี้ยงเริ่มออกหน่อแล้วครับผม ผมจะพามาดูหน่อไผ่เลี้ยงครับผม นี่ ตรงนี้มีอีกหนึ่งกอนะครับ ไผ่เลี้ยงผมเนี่ย มีหนึ่งกอ ทั้งหมดมีไผ่เลี้ยงก็หลายกออยู่ คือ 30 กอที่มีทั้งหมดเนี่ย เริ่มออกหน่อแล้วนี่ อ้าว นี่ต้นเบ้อเริ่มเลยนะครับ นี่หน่อนี่เบ้อเริ่มเลย โอ้ อันนี้กลายเป็นต้นแน่นอนครับผม เพราะเรามากะมาเด็ดไม่ทัน นี่ครับผม เดี๋ยวจะไปรายงานแม่บ้าน ให้แม่บ้านมาเก็บไปแบ่งปันเพื่อนบ้านครับผม <laughs> ประมาณนั้น โอ้ กำลังออกหน่อเลยนะครับ ไผ่เลี้ยงครับผม ส่วนไผ่หวานนะเยอะเลยนะครับ ขึ้นเป็นหน่อหมดแล้วนะครับผมนะ ก็พามาชมนะครับผม ไผ่หวานนะครับ ตรงนี้นะครับผม คือเป็นไผ่หวานนะ เขาก็บอกว่าไผ่หวานนะ ตอนผมไปซื้อพันธุ์มานะ ก็เนี่ยนะครับผม ไผ่หวานนะขึ้นเป็นหน่อเยอะเลย หน่อกอนี้นะครับ ผมปลูกมาตั้งแต่ปี 53 ครับผม ก็เลยกอเขาใหญ่ครับผม คือผมได้ชื่อเป็นโฉนด เป็นชื่อตัวเองแล้วผมก็ปลูกเลยนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวถ้าขยายไปถึงเขตพื้นที่ของเพื่อนบ้านก็ต้องตัดออกครับผม ต้องตัดออก ก็ขึ้นมาเป็นต้นหลายต้นแล้วนะครับ เนี่ย ก็หน่อไม้มันเยอะ เราก็ทานไม่ทันครับผม เราก็กินไม่ทันครับผม นี่คือต้นสักนะครับ ปลูกครับต้นสักพวกนี้ครับผม ไม่ได้ขึ้นเองครับ วันนี้ก็พามาชมต้นไม้ฝั่งนี้นะครับผม ก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ เป็นป่าเหมือนเดิมครับผม หน้าฝนนี่ก็มีความเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำขนาดใหญ่ของผมอะ ลึก 5 เมตรครับ สระนี้มีเนื้อที่ไร่กว่าครับผม ก็ใหญ่อยู่นะครับ เพราะเรามีเนื้อที่ทั้งหมดนี่ 5 ไร่กว่า 5 ไร่ครึ่งครับผม แล้วก็เป็นป่าเป็นสระนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็มาชมต้นพะยูงนะครับผม นี่ต้นพะยูงเล็กๆ นะครับเนี่ยกำลังเกิดขึ้นมานี่ กำลังเกิดขึ้นมาจากเมล็ดต้นพะยูงด้วยกันที่งอกงามแล้วก็มีอายุได้ มีอายุ 5 ปีขึ้นไป พะยูงก็มีฝักแล้วนะครับ มีฝักมีเมล็ดแล้วนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็มาใช้เวลาแค่ 3 นาทีนะครับผม จะมีเสียงนกด้วยนะครับ ในป่าบ้านผมนี่ เนี่ยครับผม ป่าพะยูงครับผม สวยงามครับผม ร่มรื่นมากๆ เลย ครับ สวัสดี มีความสุขครับผม จบคลิปนี้ครับ